เบนก็จะมาขโมยไม้นะทุกคนนะก็ไม่มีเจ้าของนะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนเช่นเคยนะครับผมวันนี้ เบนก็จะมาขโมยไม้นะทุกคนนะก็ไม่มีเจ้าของนะทุกคน พี่เบนก็มองดูรอบๆแล้วก็คือไม่มีนะครับ พอดีพี่เบนมาที่สวนยางนะครับก็พกมีดมาด้วยนะครับก็คือไว้ถางหญ้าถางอะไรนะทุกคนโอเคโอ้ร้อนร้อนมากทุกคนเดี๋ยว โอ้ ตอนนี้พี่เบนก็มาอยู่ที่ ต้นไผ่นะครับกอไผ่ พี่เบนก็จะเอาไม้ที่ว่าจะใช้ทำอกตรงกลางอะทุกคนก็คือจะเอาแบบ ท่อนเดียวโอ้โหมันร้อนมากเลยทุกคนดูนะครับ ร้อนมากจริงนะครับ พี่เบนจะเอา อกตรงกลางนะครับไม่รู้เรียกว่าอะไรเรียกคันใช่ไหม โอเคพี่เบนก็จะหานะครับว่ามันจะมีหรือเปล่านะ พอดีไม่มีเจ้าของสวนไม่มี ตอนนี้ก็เป็นสวนยางนะครับสวนยางคนอื่นนั่นแหละ พี่เบนก็จะมาขโมยนะครับพูดดังไม่ได้ทุกคน โอเคเราก็จะมาหานะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะ โอเคทุกคนตอนนี้พี่เบนก็ กำลังจะหา ไอ้ลำต้นที่ว่ามันตรงๆหน่อยนะก็ไม่ต้องใหญ่มากนะทุกคนก็คือพี่เบนจะเอาไปทำว่าวใหญ่นั่นแหละ ตอนนี้ พี่เบนคิดว่าน่าจะไม่โดนช้อนแกงนะทุกคน เพราะว่าเจ้าของสวนไม่อยู่นะครับขโมยแม่งเลยนะครับ เฮ้ยได้หรือเปล่าทุกคน พี่เบนเจอท่อนหนึ่ง แต่ว่ามันต้องเอาไปดัดมัน ก็คือต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับทุกคน อันนี้มันได้หรือเปล่า แต่ว่ามันไม่สวยเท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวพี่เบนจะหาก่อนนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้พี่เบนก็ได้มาหนึ่ง ท่อนแล้วนะครับผมก็ ตัวนี้ก็น่าสักประมาณ4 เมตรทุกคน เอาไปทำว่าวใหญ่นะครับ มันต้องไปดัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องใช้ไฟแล้วก็ดัดแล้วก็ใช้อะไรที่ว่าหนักๆทับไว้นะครับผม โอเคพี่เบนก็จะไปหาอีกนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือต้องมาตัดใหม่นะทุกคน ไม่เจอเจ้าของ เฮ้ยเจ้าของสวนคือยังไม่มากรีดยางนะทุกคน โอเคพี่เบนก็จะหาอีกอันนึงนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ ต้อง ระวังระวังหน่อย เผื่อเจอเจ้าของสวนจะซวยไปอีกนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่เบนซ์ น่าจะเจออีกอันนึงนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันใหญ่ไปทุกคน อันนี้นะครับใหญ่ไป มีไหมเอ่ย ไม่มีทุกคนเดี๋ยวไปหาใหม่นะครับ ฟ้าก็ร้องทุกคน น่ากลัว เจอไหมทุกคน มีแต่อันใหญ่ๆทุกคน เฮ้ยเจอแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่เบนซ์ตัดก่อนนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้พี่เบนซ์ก็ได้มา2ท่อนนะครับผม โอ้โหอันที่2โคตรแจ่มเลยนะครับพอดีเลยนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปนะทุกคน พี่เบนซ์ก็ต้องรีบหนีก่อนนะครับเผื่อมีเจ้าของมานะครับ ร้อนมากทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่เบนซ์ก็จะไปเก็บนะครับแล้วก็ น่าจะสักอีกประมาณสัก 2-3 วันพี่เบนซ์ก็จะเผาแล้วก็ดัดให้มันตรงนะครับแล้วก็เอาอะไรที่ว่าหนักๆมาทับไว้นะทุกคนนะ โอ้โหเหนื่อยมากทุกคน โอเคทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมพี่เบนซ์ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็จะเอาไปเก็บไว้เดี๋ยวก็ต้อง รีบหนีนะครับเพราะว่ามาขโมยเขานะครับ ไม่มีเจ้าของนะครับ แล้วก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ